วันนี้เรามีรถ Alphard สี่สิบ นะครับ เข้ามาอัปเกรดเนี่ยครับลำโพงตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ลำโพงคู่หน้าครับผม เป็นลำโพง Alpine Lift Up นะครับผมเป็นหกคูณเก้าเข้าที่ช่องเดิมเรียบร้อยเลยนะครับอ่าลำโพงตัวนี้พอติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องเสียงที่มีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับ ชุดนี้ยังได้เรื่องความสวยงามด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทรถเปิดกุญแจรถขึ้นมาเนี่ย เจ้าลำโพง Alpine Lift Up ตัวนี้ก็จะยกลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light สวยๆนะครับ โชว์แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่อยากแต่งรถเหมาะมากๆครับอ่าไปต่อไปครับผมลำโพงคู่หลังนะครับ รุ่นหน้าคาร์บอนนะครับผม ดี พี สอง หก ห้า ซี นะครับลำโพงแยกชิ้นนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเข้าที่ประตูบานสไลด์ด้านหลังเลยนะครับผมยังไม่พอคันนี้มีเพิ่มขุมพลังนะครับ Alpine อาร์ แปดสิบ แปด นะครับผมตัวนี้เป็น แอมป์ ดี เอส พี เจ็ดสิบ วัตต์คูณแปด Channel เลยนะครับผมแล้วก็ยังมี sub หลุมนะครับ เจ บี แอล ครับผมตัวนี้ติดตั้งเข้าที่หลุมยางอะไหล่เดิมนะครับ ไม่มีการถอดหรือตัดเจาะใดๆเลยนะครับ ติดตั้งเข้ารูปสวยๆเนียนๆครับผม และยังมีการอัปเกรดระบบ Apple ที วี ด้วยนะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยังไงครับผมตามไปชมกันครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ในรถ Alphard สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับลำโพงที่ประตูด้านหน้าเนี่ยเราติดตั้งเป็น Alpine Lift Up นะครับเป็นลำโพงหกคูณเก้านะครับตัวนี้ติดตั้งเข้าช่องเดิมของรถเลยนะครับผมและอันนี้ความพิเศษของเขานะครับเวลาสตาร์ทรถเนี่ย tweeter นะครับจะยกขึ้นมาจากคอนโซลนะครับผมและยังมีไฟ Ambient Light เนี่ยอยู่รอบๆลำโพงด้วยนะครับเวลาดับเครื่องไปลำโพงก็จะพับเก็บตัวลงไปเรียบเนียนกับคอนโซลเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนอกจากได้เสียงที่ดีแล้วนะครับยังเพิ่มความสวยงามเรียบหรูนะครับในรถของท่านด้วยนะครับผมลำโพงคู่หลังนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นรุ่น ดี พี หกห้า ซี นะครับผมเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับของ Alpine เช่นกันนะครับและยังมีครับ ดี เอส พี Amp รุ่น อาร์ แปดศูนย์ แปด ครับผมตัวนี้เราติดตั้ง control ระบบเสียงทั้งระบบเลยนะครับ และยังเพิ่มพลังเสียงเบสครับผมใน sub เจ บี แอล นะครับรุ่นเบส Pro Hub ตัวนี้โหเบสหนักทรงพลังมากๆครับติดตั้งในรถตู้แบบนี้นี่เบสทั่วถึงทั้งคันนะครับ และยังเพิ่มครับผมนี่เลยครับ Apple ที วี นะครับผมสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโดยเฉพาะนะครับ control ผ่านรีโมทนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมไปแตะหน้าจอเลยนะครับผมอันนี้แค่ใช้รีโมทตัวนี้ตัวเดียวนะครับสามารถ control ทั้งคันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกดูหนัง การเลือกฟังเพลงนะครับหนังซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูผ่าน Apple ที วี ได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับลูกค้ายังติดตั้งเราเตอร์อินเทอร์เน็ต High Speed นะครับตัวนี้ความเร็วสูงมากๆครับ เพิ่มความสะดวกสบายครับสตาร์ทรถปุ๊บไม่ต้องมาเปิด hotspot มือถือเราแล้วนะครับก็คือสตาร์ทรถใช้งานได้เลยพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับเครื่องเสียงเราเซตไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมเสียงกันครับว่าจะดีขนาดไหนกระหึ่มขนาดไหนครับผม
눈이 계속
ครับหลังจากที่รับชมกันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับระบบภาพและเสียงในรถ TOYOTA ALPHARD สี่สิบ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่ Mirage Audio ได้ทุกสาขานะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมพบกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ